อุ้ยไม่มีปิดอันนี้เลยอ่ะ อุ้ยดีงามทุกคน ซื่อๆ มาแล้วมาแล้ว ทุกคนมาพาเด็ดค่ะ เด็ดก่อน วันนี้มากับ พี่เขานี่ทุกคนดู นี่ นี่ อันนี้ซื่อๆนะคะ ดูทุกคนดูซื่อๆลูกเล็กแต่ รัฐชอบเดี๋ยวรัฐขอเด็ดก่อน นี่ เราเลือก นี่ อืม อืม นู่นเสียง เป็นไงทุกคนดู นี่เป็นไง เป็นไง เดี๋ยวเราหั่นมากินกันนะ นี่ นี่ ชางเฮ้ยทุกคนดูมีทุก อืม นี่ทุกคนดู มันอร่อยจริง เยอะอะดูเต็มต้นแล้ว โอเค เดี๋ยวเราหั่นกันมากินกัน ทุกคนกินไปจนหมด รัดลืมกด <coughs> นะเก็บก่อนช่วงนั้นเนาะ เก็บใหม่อีกรอบนึง โอ้ อร่อย อันนี้ของโปรดรัดเนาะ เสียงเด็ดแบบ ทุกคนดู คือมันมีลูกเล็กลูกใหญ่นะ นี่ อืม เออ อืม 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 มากับคนสวย ยังไม่ the best นะ อร่อยไหมคะ <laughs> ยิ้มใหญ่ชอบใจ ดู ไม่เป็นไรเดี๋ยวมี ได้พงมาอยู่ <laughs> น้อง หนูเอาใจลูกต้องเลือกลูกแดงๆเด็ดอย่างเงี้ยเนี่ยเอามานี่ไม่ต้องดึงอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะ สุดหล่อมันก็สุดหล่อ หาเข้ากล้องนิดนึง นี่เด็ดอย่างเงี้ย เนี่ยหนูนะ
ใช่ครับ
อะไร <laughs> กินไปเลยลูก ไม่รู้ฝั่งไหนอร่อยนะ อืม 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 รันว่าฝั่งเนี้ย ไม่ work เหมือนฝั่งนู้น ฝั่งนู้นรันว่าอร่อยกว่าฝั่งนี้ โอ้โห เหมือนไม่เจอเขานานใบเขางามขึ้น อืมอืม อืม อืม มันเยอะทุกคน อุ้ย เยอะมาก มันเยอะนะเห็นอย่างเงี้ยก็คือไม่รู้จะเก็บอันไหนเมื่อกี้รัดอะกินไปแพ็คนึงเลย จะลืมอ่ะ เดี๋ยวคนจะเดินมาเยอะ ทุกคน อืม พาพี่เขามาเขาเขาเลี้ยงนะ เดี๋ยวนะ พาพี่เขาไป ล็อตอื่นก่อน อืมมันเยอะมากทุกคน อืม อืมมาดูเยอะนะ อันนี้สายพันธุ์นี้เราชอบนะ มันเปรี้ยวแหละ แต่มันอร่อย ไป อืม อืม ผึ้ง อืม ไป เดี๋ยวพาไปดู อยู่กันตรงนู้น สองคนแม่ลูก อืม อืม เดี๋ยวทุกคนงามมาก อร่อย อืม อืม ดูทุกคน อย่าถามว่า อืม อืม อ่ะ เราจะพาทุกคนไปอีกสายพันธุ์หนึ่ง คาโอดิโน่ ทุกคน อันนี้คาโอดิโน่ อืม หอม หอมมาก อืม หอม โอ้ย อืม หอมมากพี่นี่ สองลูกนี้ ล้านเปอร์เซ็นต์ หอมมาก เด็ดเลยค่ะ อันนี้คือเปิดโอกาสเลยนะเนี่ย คนมาไกล สองลูกเลยค่ะ อืม โคน คาริโน่ อืม เป็นไงคะ หอมไหม มันจะนิ่มนะ อร่อย เดือนนี้ยังอร่อยอยู่ใช่ไหมคะ <laughs> อืม คนดู อืม อืม คนดู อืม นักเรียนเยอะมาก เด็ก อืม มาไม่ได้แล้ว เด็ก เด็กล้อมหน้าล้อมหลัง จะไปยังไง <laughs> เอาละ ไปเขาเขานั่นไป เราต้องออก <laughs> มากับเด็ก เด็กนักเรียน มากับเด็กจริงๆเธอวันเนี้ย ได้ดูสตรอเบอรี่นะ ลืมอ่ะ อันนี้เบนนี่ธรรมะ กินไปเยอะมาก แล้วลืมอัดวิดีโอ อืม อ๋อ เขาไม่ให้เดิน อืม อืม มันแบบว่า มันจะอันนี้นะ ลูกมันเล็กแต่มันจะหอม อร่อย อืม ใช่ เบนนี่ธรรมะก็คือ มันจะมีเบนนี่ฮอปเป้ผสมกับ สายพันธุ์ เขาเรียกว่าอะไร สายพันธุ์ นี่พี่ ถ้านะคิดว่าหนูนั่นพี่ลองเด็ดลูกนี้ดู ใช่ค่ะ นั่นแหละลูกนั้นเลย พี่เด็ดดูเลย
อุ้ยมันนิ่ม
ใช่ พี่ลองกินเลย เด็ดแล้วกิน บอกเลยว่าอะไรที่แนะนำอ่ะก็คืออร่อย มันจะหวานแบบ ละลาย ใช่ ของเขาทางนี้จะเป็นคาวลีโน่ เราไปทางนั้นไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขามีโลบโลปึ
อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะ เราต้องออกอย่างเดียว อืมหอมมาก หอมมาก อืมฝั่งนี้ก็ อร่อย เห็นไหมเด็ก <chuckles> อร่อย อืม มันอร่อยมันหอมทุกคน แล้วเด็กเยอะมากวันเนี้ย อืม ไป ไปได้ไหม โอเค ทุกคนวันนี้วุ่นวาย มาแล้วทุกคน อันนี้เป็นเบนนี่ฮอปเป้นะคะ เบนนี่ฮอปเป้ ลูกแดงๆก็จะเยอะอยู่นะ นี่ อืม อืม อ๋อนี่เขาก็จะ ถ้าเราไปกินอะไรที่หวานๆซอฟต์ๆมา มาเจอเบนนี่ บอกเลยต้องเลือกลูกเล็กๆ อืม อืมสุดยอด มันแดงมากทุกคนดู คือเยอะมาก ดูดิ นี่ทุกคน เราต้องเลือกลูกที่สุกจริงๆนะ ไม่งั้นมันจะแบบ นี่ทุกคนต้องเลือกอย่างนี้ เห็นไหม อืม อืม จะไปหาป้าป้าเขา คน เยอะมาก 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 เนี่ยไม่รู้จะถูกใจไหมนี่มา มีขายอยู่ โอ้ย ขายเต็มเลย คน เยอะมาก นี่เป็นไง เยอะขนาดนี้เลย แต่อันนี้มันจะอมเปรี้ยวอมหวาน มันจะอมเปรี้ยวอมหวาน ถามว่าอร่อยไหม เยอะมาก คนโอ้โห มันเยอะมาก นี่ดู ดูแต่ในด้าน คือจริงๆอ่ะกินมาเยอะมาก แล้วรู้ไหม ไม่รู้เป็นอะไร ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ ไม่อัดคลิปก็มี เนี่ย อืม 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 ลูกใหญ่ เยอะมาก ทุกคน อืม นะต้องเด็ดแบบ นี่ อืม อร่อย เออ มันเยอะมาก มีฝั่งนี้เป็นอากิฮิเมะ รอให้ให้เขามากันเฮานี้ นี่ทุกคน มา มันมีลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ ที่สำคัญเยอะไหม โคตรจะเยอะ เยอะมากๆ จนตอนนี้รัฐไม่รู้รัฐจะเลือกลูกไหน คือหน้านี้ยังมีอยู่ไหม ถ้าหลายคนถาม มีค่ะ มี นี่ ให้เราเลือกเอาอืม อืม แต่มันจะไม่ฉ่ำเหมือน เออ ทุกคน ดู มันจะไม่เหมือนช่วงเดือน อืม ช่วงเดือนมีนา อืม ฮะ มันเยอะมาก อืม เข้ารอตรงไหนก็เยอะ เดี๋ยวจะกลับกล้องนะคะ ทุกคนดู ว้าย เดี๋ยวเราดูลูกใหญ่ อืม จ้า เป็นไง เสียงเด็ด ทุกคนดู เป็นไง นี่ อันนี้เราซูมนะ คือมันแดงมาก ทุกคนดู นี่ เอาประมาณนี้ จะกินลูกไหนดี เยอะมากทุกคน ดูเขาเข้ามานี่ทุกคนดู นี่ค่ะ ยา มันก็ยังทำซูมไม่เก่ง นี่ การเด็ด ดูลูกใหญ่ๆเยอะนะ อืม คนดู เจอไหม เจอมือรัดไหม เจอ นี่ เอ้า มองแบบนี้ เด็ด มีคนมายืนบังทางออกเรานะจ๊ะ อืม คนดู ดูสิลูกเต็ม ดู ทุกคนดู เดินเร็วนะเฮ้ยลูกเนี้ยต้องหวานแน่ๆนี่ ตรงเนี้ย นี่ไม่ดังแต่หวานแน่ๆ เดี๋ยวเราจะไปล็อตนู้นนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะกินให้ดู มาค่ะทุกคนกินให้ดูนะคะ แล้วนั่งไม่ได้ อืม เด็กๆเยอะมาก อืม อืม เข้าเจ้าหญิงกันละ อันเก่ากินแล้ว อืม อืม ทุกคน อันนี้เจ้าหญิง <laughs> ไม่รู้พี่กับลูกเขามาหรือยัง อืม อืม จริงๆอ่ะ คืออัดคลิปอ่ะ คือนั่งกินหมด เยอะเลย แต่ไม่ได้กดอัด อืมทุกคน เจ้าหญิง แต่ไม่ได้ถ่ายรูปเลย มันก็จะเลือกกินไปเรื่อยๆนะคะ เพราะมันจะมีช่วงที่แบบยัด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  แล้วก็ไม่ได้อัดคลิปไง ก็เลย ช็อก แล้วว่าจะไลฟ์ก็เดินเอ่ยอะไรเอ่ย แล้ววันนี้เสียงเด็กเยอะมาก รัฐก็เลย ไม่ไลฟ์นะคะ